สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang มี Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 16 นะคะ เป็นรถหน่วยงานนะคะที่ปลดระวางแล้วนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตามปกติเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นกระจังหน้า2เส้นนะคะ เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector นะคะ แล้วก็มีไฟ daytime มาให้ด้วยค่ะ ไฟหน้าใสๆเลยนะคะ ไม่มีแตกเลย มาพร้อมกับทะเบียน 5 กไก่วแหวน 6094 กรุงเทพมหานครค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ แม็กก็สวยๆแบบนี้เลย ด้านในนะคะก็โครงสร้างเดิมๆเลยค่ะ คันนี้จะได้เป็นเครื่อง Duo VVTi แล้วนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะเดินด้วยโครเมียมนะคะ สวยๆเลย แล้วก็กระจกแท้จาก Toyota ทุกบานเลยนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นสีเบจนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะไม่มีแตกไม่มียับเลยนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ เขาก็จะเป็นแอร์แบบกลมๆนะคะ เป็นแบบปรับหมุนๆ ด้านในนะคะ ก็จะมีสำเนารถนะคะ แล้วก็มีคู่มือรถนะคะ ยังอยู่ครบอยู่ค่ะ น็อตซอกประตูนะคะ ก็เดิมๆเลยค่ะ ไม่มีขยับเลย ในส่วนของเพจรถปีรถนะคะ ก็ยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คได้เลยนะคะ ว่ารถเข้าศูนย์เช็คระยะตามปกติเลย โครงสร้างรถนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยค่ะ เป็นรถที่เราประมูลมานะคะ เป็นล็อตๆเลยสำหรับToyota Altis นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ไม่มากแล้วนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็ ให้ความกว้างมากๆเลยค่ะ เป็นรถเก๋งไซส์ขนาดกลางนะคะ ก็จะมีที่ชาร์จนะคะให้2จุดค่ะ มาพร้อมกับ ช่องใส่ของนะคะด้านหลัง น็อตซอกประตูนะคะ ก็เดิมๆเลย โครงสร้างเดิมเลยนะคะ ถัดมาด้านหลังนะคะ ด้านหลังโลโก้ต่างๆนะคะ ก็ยังติดอยู่ครบเลย จะเป็นเครื่อง 1.6G นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะ แล้วก็เป็นไฟท้าย LED ด้วย อันนี้ก็จะมีไล่ฝ้าหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ก็สามารถจัดเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ ด้านในกว้างมากๆเลยนะคะ น็อตฝาท้ายนะคะ ก็เดิมๆเลยไม่มีขยับเลยค่ะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ รอยซีลนะคะ เดิมๆเลยค่ะ เล็บจิกก็คือยังมีรอยอยู่เลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือรถเดิมนะคะ ลูกค้า เหลี่ยมสันรถนะคะ ยังชัดเจนอยู่เลยนะคะ ยังเป็นสันอยู่เลย เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดด้านหน้ากันบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นกระจกออโต้1บานด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น ปรับกระจกไฟฟ้านะคะ พร้อมกับระบบ Engine Start นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบหุ้มหนังนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ 114,200 โลเท่านั้นเอง นี่จะเป็นเครื่องเล่น CD นะคะ FM ค่ะ มาพร้อมกับแอร์แบบอนาล็อกนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดค่ะ มีที่วางแก้วน้ำให้2จุดนะคะ น็อตซอกประตูนะคะ ก็เดิมๆไม่มีขยับเลยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ก็แนะนำเป็น Toyota Altis นะคะ เครื่อง 1.6G นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ขายดีที่สุดของเราเลยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ก็เครื่องยนต์เดิมเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลย ไม่มีเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอนนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi 4 สูบนะคะ คานหน้าก็เดิมๆเลยค่ะ ไม่มีคดไม่มีงอเลย รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะ เม็ดอาร์ตนะคะ ก็ยังกลมๆสวยๆอยู่เลย น็อตที่ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีขยับเลยค่ะ แผ่นปิดห้องเครื่องนะคะ ก็ยังคงสภาพดีอยู่เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานนะคะ ที่ปลดระวางแล้วนะคะ ของเราก็จะประมูลมาเป็นล็อตๆนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ไม่มากแล้วค่ะ สำหรับ Toyota Altis 1.6G นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะ มาได้ที่เบอร์ด้านล่างเลย หรือว่าจะแอดไลน์ให้ Fang ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ หากผิดพลาดประการใด Fang ต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ